เลี้ยงน้องแมวได้อย่างสบายใจ แถมพาไปเดินเล่นที่สวนกลางได้ด้วย ก็มาเลี้ยงที่ซิตี้เซนต์พลัสพระราม2ท่าข้าม by ปริญสิริน้องเหมียว พาพี่ๆไปเดินทัวร์บ้านกันเร็ว นี่คือบ้านตัวอย่าง Autumn พื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้าน ตั้งแต่พื้นที่จอดรถถึงส่วนซักล้าง เพิ่มความแข็งแรง ลดการทรุดตัวได้ดี ฟังก์ชันก็จัดเต็มไม่แพ้ใคร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ เข้ามาก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นกว้างๆ ให้น้องแมวได้วิ่งเล่นอย่างสบายๆ
โอ้โห น่าอยู่จังเลย
หูเพดานสูงมาก 2.7 ถึง 2.8 เมตร ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งไม่อึดอัด และยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ใต้บันไดสำหรับเก็บของ ห้องน้ำก็พรีเมียมเทียบเท่าบ้านเดียว แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีที่อาบน้ำมาให้ด้วย
เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนชั้นล่าง
หูย มีห้องนอนชั้นล่างให้อาม่าอยู่ได้เลย ตรงนี้เป็นพื้นที่ทานอาหาร วางได้ 6 ที่นั่ง ไม่ต้องกลัวว่าจะเหงา ด้านหลังต่อเติมครัวได้แบบนี้เลย
เฮ้ย ชั้นสองมีอะไรอะขึ้นไปชั้นสองดีกว่า
ห้องนอน master ทำตู้เสื้อผ้า built-in แบบนี้ก็ได้ เก็บเสื้อผ้าได้เยอะมาก มาพร้อมห้องน้ำในตัว ห้องน้ำเราแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้อย่างดี กระจกบานใหญ่จุใจ และยังมีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วย หรืออยากจะอาบน้ำให้น้องแมว ก็ทำได้เลยครับ กว้างมาก
อยากอาบน้ำแล้ว
อีก 2 ห้องนอน ทางนี้เลยครับ ขนาดพอๆกัน จะทำเป็นห้องลูกหรือห้องทำงานก็ได้ครับ ห้องน้ำใช้ร่วมกันตรงกลางนี้เลยครับ
แยกฟังก์ชันให้แบบนี้เลย
ส่วนกลางสุดอลังการ วัสดุก็พรีเมียมสุดๆ ทั้งสระว่ายน้ำขนาด half Olympic ฟิตเนสอุปกรณ์จัดเต็ม Co-working Space Kids Room สวนสาธารณะขนาดใหญ่ สนามบาสเกตบอล สนามเด็กเล่น และเส้นทางเดินนวดกดจุด มาอยู่ที่ซิตี้เซนต์พลัสพระราม2ท่าข้าม by ปริญสิริกันเยอะๆนะครับ